ราชบุรี ความคาดหวังของเราในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ความคาดหวังก็ เราต้องการชัยชนะ ในศึกเลือกตั้งอบจครั้งนี้นะครับ แล้วก็ มีความมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวราชบุรีเพื่อให้ บริหารเข้าไปบริหารอบจนะครับ ทำไมถึงมีความมั่นใจผมคิดว่าหนึ่งเนี่ย การเลือกตั้งอบจที่เกิดขึ้นก่อนกำหนด ในครั้งนี้เนี่ยที่ราชบุรีเนี่ย ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนราชบุรีเห็น นะครับ ดีว่า อันนี้มันเป็นการเมืองแบบที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ นะ คือพูดพูดง่ายๆทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนกำหนด ด้วยความที่นายกคนเดิมประกาศลาออก นะครับแล้วก็มาสมัครอีก นะครับเพียงเพื่อเหตุผลเดียวก็คือต้องการใช้เทคนิคในทางการเมือง เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในคิดว่าจะเอาชนะการเลือกตั้งไม่ได้เป็นการตัดสินใจโดยผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลยเอาตัวเองเป็นตัวตั้งไม่เห็นหัวประชาชนนะงั้นเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนรับไม่ได้กับการเมืองที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการ นะครับเห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้งเท่านั้น ประการที่สองนะครับ ผมคิดว่า พี่น้องราชบุรีเนี่ย เอ่อเบื่อหน่ายนะครับแล้วก็ทนไม่ได้อีกต่อไปกับ ความไม่เปลี่ยนแปลงของราชบุรีจังหวัดราชบุรีเนี่ยทั้งการเมืองระดับชาติและการเมืองท้องถิ่น ล้วนถูกผูกขาดและควบคุมโดยตระกูลการเมืองบ้านใหญ่อยู่ไม่กี่ตระกูล ซึ่งมันส่งผลทำให้จังหวัดราชบุรีที่ควรจะมีศักยภาพมากกว่านี้ นะครับกลับหยุดนิ่ง นะครับแล้วการเมืองทั้งระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นไม่ได้ตอบโจทย์ ความต้องการและก็ปัญหาของพี่น้องราชบุรีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่า พี่น้องราชบุรี อยากอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอยากเห็นราชบุรีที่ดีกว่านี้แล้วก็ไว้วางใจพรรคก้าวไกลที่เราทำงานด้วยความมุ่งมั่นด้วย ข้อมูลนะครับด้วยความสามารถด้วยนโยบายด้วยวิสัยทัศน์ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานการเมืองด้วยเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นตัวตั้งแต่เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอยู่ในสมการของเราเสมอ งั้นเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ง่ายนะครับ ถือว่าเป็นการปะทะกันระหว่าง ก้าวไกลและบ้านใหญ่ทั้งหมดที่กำลังรวมตัวกันเพื่อต่อต้านความเปลี่ยนแปลงแต่เราก็เชื่อมั่นว่า ประชาชนราชบุรี พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นความเปลี่ยนแปลงด้วยการส่ง พรรคก้าวไกลไปบริหารจังหวัดราชบุรีเตรียมนโยบายนะครับไว้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นแน่นอนโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่านี้ได้นะครับ เมืองราชบุรีเป็นเมืองเกษตรใช่ไหมครับ เราปลูกอ้อยนะครับเลี้ยงหมู นะครับ ปลูกมันสับปะรด นะครับมะพร้าวแต่ บทบาทของการเมืองท้องถิ่นที่จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดนะครับเรื่องแหล่งน้ำ ที่ดีกว่านี้ได้เนี่ยที่ผ่านมาเราเห็นน้อยมากนะครับแล้วก็เตรียมไว้รวมถึงแม้กระทั่งการท่องเที่ยวซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักอีกอีกอันหนึ่งของราชบุรีเนี่ยก็ไม่ไม่ได้รับการส่งเสริมจากการบริหารของท้องถิ่นเท่าที่ควรนะนี่ยังไม่ต้องนับปัญหาอย่างอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาเรื่องน้ำเสียนะครับ เหล่านี้เนี่ยขนส่งสาธารณะนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าทีมนโยบายของพรรคนะครับที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างทีมส่วนกลางและก็ ทีมท้องถิ่นของเราทีมทีมจังหวัด ทีมก้าวไกลในจังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยการทำงานการเมืองท้องถิ่นที่คู่ขนานไปกับการเมืองระดับชาติอันนี้ จะยิ่งทำให้ ตอบโจทย์กับพี่น้องราชบุรีมากขึ้น
แต่ว่าอย่างในพื้นที่ราชบุรีไม่มีสสของพรรคก้าวไกลเลยถ้าสมมติว่า
ตั้งใจนะครับ ที่จะทำสิ่งดีๆนะครับให้เกิดขึ้นกับชาวราชบุรีต้องการเปลี่ยนแปลงราชบุรีไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับจากเดิมที่ผ่านมานะครับ การเมืองแบบเก่าๆนะครับ มันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วนะครับจากเมืองราชบุรี นะครับ วันนี้การต่อสู้กับการเมืองเก่าหรือบ้านใหญ่ต่างๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่ผมจะออกมาต่อสู้ในวันนี้นะครับ สิ่งสำคัญประชาชนต้องรวมพลังกันนะครับและแสดงเจตจำนงที่ว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงราชบุรีไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีกว่านะครับวันนี้อยากให้ทุกคนชาวราชบุรีออกมาแสดงพลังเลือกผมชัยรัตน์ ศักดิ์อิสระพงศ์พรรคก้าวไกลครับขอบคุณครับในการลงพื้นที่นะครับจาก ความเขาเรียกอะไร ความคิดที่ ของระบบการเมืองแบบเก่านะครับที่ต้องการชิงความได้เปรียบนะครับโดยการลาออกนะครับทำให้ผมเหลือเวลาเพียงแค่สามสิบวันในการที่ต้องทำการทำการบ้านอย่างหนักและทำการอย่างหนักในการที่จะทำความเข้าใจนโยบายต่างๆที่ผมได้คิดไว้เพื่อชาวราชบุรีนะครับมีนโยบายต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับ ผมจะต้องลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจนะครับอย่างน้อยทุกท่านที่สนใจนโยบายของก้าวไกลก็สามารถที่จะสแกนติดตามในเพจของ พรรคก้าวไกลราชบุรีได้นะครับที่จะอัปเดตนโยบายและ เผยแพร่นโยบายตลอดนะครับอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อแชทเข้ามาถามได้ในเพจนะครับเรามีเวลาน้อยจริงๆครับเราอยากทำงานให้ประชาชนนะครับเราอยากเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีนะครับเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากนะครับทีมงาน ต่างๆนะครับทีมงานของพรรคหัวหน้านะครับที่ปรึกษานะครับเรามี backup ที่แข็งแกร่งนะครับที่จะมาเปลี่ยนแปลงราชบุรีจากการที่ถูกแช่แข็งจากการเมืองเก่ามาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะครับตรงนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงที่ทุกคน ชาวราชบุรีจะต้องออกมาแสดงพลังกันครับในวันที่หนึ่งกันยาครับขอบคุณครับ บริเวณด้านในนะครับที่ทางสื่อมวลชนไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
หรือว่ามาพร้อมกันคะ
ครับ กรณี ครับกรณี